คิดทันข่าว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดทันข่าว พี่นิยาครับ เชื่อไหมครับว่าอีกหน่อยเราอาจจะไม่ต้องพกธนบัตรหรือเหรียญอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับ
เพราะเรากำลังเข้าสู่สังคมไร้เงินสดใช่ไหม พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ
ประเทศไทยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละครับ แต่ประเทศจีนนะครับ รัฐบาลจีนได้เริ่มแจกจ่ายเหรียญดิจิตอลหยวนให้กับประชาชนได้ใช้แล้ว ซึ่งใช้แทนเงินสดได้จริงครับ ตอนนี้เงินหยวนดิจิตอลหรือ DCEP ของจีนกำลังเร่งพัฒนา และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งเปิดให้ทดสอบการใช้งานจริง ในหัวเมืองหลักๆของประเทศ โดยล่าสุดรัฐบาลเซินเจิ้นเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับชาวเมืองได้ฮือฮา โดยประกาศว่าจะแจกสกุลเงินดิจิตอลให้กับผู้ใช้ DCEP เป็นมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านหยวน หรือ 46 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งแคมเปญการแจกเงินดิจิตอลหยวนฟรีนั้น เป็นส่วนหนึ่งของแผนการโปรโมท DCEP ของรัฐบาลจีน เรื่องนี้ทำให้ชาวไทยหลายคนเกิดคำถามว่าโปรเจกต์สกุลเงินดิจิตอลของคนไทยที่ชื่อว่าอินทนนท์จะมีการแจกเงินฟรีแบบนี้บ้างหรือเปล่า หากโปรเจกต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามรอดูกันนะครับ
แต่พี่ว่าถ้าบ้านเราจะใช้เงินดิจิตอลจริงๆ ก็คงจะยากหน่อยนะ เพราะเราเคยชินกับการใช้เงินสดและความปลอดภัยด้วย ทางแบงก์ชาติก็ยังกังวลกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เปิดข้อกังวลแบงก์ชาติการใช้เงินสกุลดิจิทัลในประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการศึกษาพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดย CBDC ภายใต้โครงการอินทนนท์มาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2561 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพและลดต้นทุนการชำระเงิน โดยช่วงแรกโครงการอินทนนท์ได้ออกแบบพัฒนาและทดสอบการทำเทคโนโลยี การประมวลผลแบบกระจายศูนย์ หรือที่รู้จักกันในชื่อบล็อกเชนมาใช้กับการโอนเงินระหว่างสถาบันการเงิน ซึ่งมีความปลอดภัยและพบว่าสามารถลดต้นทุนการสำรองเงินระหว่างวันของธนาคารได้ แต่สำหรับภาคประชาชนเราน่าจะเห็นคนไทยมีบัญชีเงินดิจิทัลที่จะสามารถใช้เงินแทนเงินบาทที่เป็นธนบัตรหรือเงินในระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นยังต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยค่ะ
แต่ปื้มก็ยังสงสัยนะครับว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมันดีและปลอดภัยอย่างไร
รวมถึงการนำเอาบล็อกเชนที่มีความปลอดภัยสูงมาใช้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปขยายข่าวกันดีกว่าค่ะ
ดีครับ ไปกันเลยไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
คิดขยายข่าว และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เจและพี่แมทนะครับ ที่จะมาช่วยขยายข่าวกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เจคะพวกเราอยากรู้ว่าสกุลเงินดิจิทัลคืออะไร พี่เจช่วยอธิบายให้พวกเราและเพื่อนๆ เข้าใจแบบง่ายๆได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับ ก็ก่อนที่พี่จะอธิบายเรื่องสกุลเงินดิจิทัลเดี๋ยวพี่อาจจะขอเท้าความไปเรื่องเกี่ยวกับการเงินก่อนละกัน ว่าเราเริ่มมีการเงินได้ยังไง ก็ตอนที่เราอยู่ในสมัยอยุธยาอย่างเงี้ยแต่ก่อนนี้เรามีเงินวัดด้วง100 ปีที่ผ่านมาเราก็มีเรื่องของการใช้เงินกระดาษ
ธนบัตร
ใช่ธนบัตร แล้วหลังนั้นเราก็มีอะไรอีก
เงินดิจิตอล
เงินดิจิทัลยังไม่มาตอนนั้นเรามีเรื่องของ credit card ก่อน
credit card
พอเรามีเรื่องของ credit card ปุ๊บเราก็จะมีเรื่องของเงินดิจิทัลเริ่มเข้ามาในยุค10 ปีที่ผ่านมา เงินดิจิทัลเนี่ยครับจะแตกต่างกับเงินกระดาษ เพราะว่ามันจะไม่มีอยู่รูปแบบที่เราจับต้องได้ เราก็จะจัดเก็บมันอยู่ใน wallet ของเรา wallet ก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั่วไปหรือว่าในมือถือเราก็ได้ มันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า e-money แล้วกัน เขาก็มีการใช้เงินดิจิทัลเนี่ยครับก็คือใครก็ได้เนี่ยครับในโลกเนี่ยสามารถเปิดบัญชีผ่านด้วยแอปง่าย ๆ เลย คือไม่ต้องเดินไปธนาคาร ไม่ต้องเซ็นเอกสาร ก็มีมือถือเครื่องเดียวดาวน์โหลดแอปมา ก็สามารถเปิดบัญชีได้เลย เป็นบัญชีเก็บเงินดิจิทัล ก็คือว่าเราจะมีให้ทุกคนนะครับช่วยเป็นจัดเก็บตัวเงินพร้อม ๆ กัน เพราะก็จะเชื่อในตัวอะไรครับ จะเชื่อในเรื่องของโค้ดที่เขาเขียนมาในตัวเงินตัวนี้ ก็คือเขาจะเขียนมาชัดเจนเลยว่าเงินเนี่ยผลิตมาจำนวนเท่าไหร่ แล้วทุกปีจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินนี้บ้าง ข้อมูลทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ในบล็อกเชนทั้งหมด บล็อกเชนเนี่ยเป็นเหมือนบัญชีสาธารณะที่เป็นกระจายศูนย์ก็คือว่ากระจายศูนย์หมายความว่าอะไรเราไม่ได้พี่ไม่ได้เก็บอยู่คนเดียว น้อง 3 คนกับพี่รวมกันเป็น4คนช่วยกันเก็บข้อมูลตรงนี้ ไม่อยากให้คนเดียวหรือว่าองค์กรหนึ่งหรือว่าที่เดียวเนี่ยสามารถแก้ข้อมูลตรงนี้ได้นั่นเอง
พี่เจครับ ทำไมบิตคอยน์ถึงได้รับความนิยมล่ะครับ
ครับส่วนแรกเลยเป็นสกุลเงินดิจิทัลอันแรกที่เกิดขึ้นในโลก
ค่ะ
ก็คือนี่เขาเกิดขึ้นมาในปี 2008-2009 มีคนหนึ่งครับหรือว่าเราอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครจริงๆแล้วเขาใช้ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะ เราก็ยังไม่ชื่อเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะน้องๆใช่ป่ะ
แล้วเขาเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนี่คือทุกวันนี้ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขาเป็นใครปี 2008-2009 เนี่ยเขาเกิดเรื่องของ Hamburger Crisis ขึ้นมา
แฮมเบอร์เกอร์
เพราะว่ามันเริ่มมาที่อเมริกา คนกลุ่มนี้ครับที่เขาเรียกตัวเองว่าซาโตชิ นากาโมโตะเขาก็เห็นปัญหาของการเงินโลกเกิดอะไรขึ้นมาก็ต้องช่วยแต่องค์กรใหญ่ๆเขาก็เลยบอกว่าทำไมการเงินโลกเนี่ยมันไม่แฟร์เลย เขาก็เลยไปเขียน paper อันหนึ่งที่ชื่อ Bitcoin Peer to Peer Cash White Paper แล้วเขาก็ส่งให้กลุ่มภายในกลุ่มเขา คนก็อ่านก็บอกว่าไอเดียนี้น่าสนใจนะทำไมเราต้องมีเงินรัฐด้วยเนี่ยเมื่อเราสามารถสร้างเงินที่มันเป็นโค้ด based on code ส่งไปหากันได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางอะไรเลย แล้วมันเป็นอันแรกของโลก ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องๆทำเป็นเวิร์กช็อปการเปิด wallet กันนะครับก็เดี๋ยวพี่ขออธิบายก่อนง่ายๆครับว่าการเปิด wallet เป็น Digital Asset Wallet นะเขาจะเรียกกัน พอเราดาวน์โหลดแอปมาเนี่ยมันก็จะมี 12 คำให้เราจด ก็คือไอตัว 12 คำเนี่ยเป็นเหมือน private key ของเรา
Private key
ความสำคัญก็คือว่า private key เนี่ยครับเราสามารถเอาไปเปิดใน wallet ไหนก็ได้ เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือว่าถ้า private key เราหายนะครับมันจะไม่รู้ว่าตัวตนของเจ้าของ private key คือใคร ในโลกของโค้ดก็คือว่าเขาจะดูว่าใครถือ private key ตัวนี้ก็สามารถเข้าถึงตัวเงินดิจิทัลของเราได้แล้ว หวังว่าน้องๆจะเข้าใจเรื่องสกุลเงินดิจิทัลและการเก็บรักษาเงินดิจิทัลของน้องๆในอนาคตละกันครับ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่เจที่มาช่วยให้ความรู้กับพวกเรา แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่แมทที่มาช่วยขยายข่าวกับพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เรื่องสกุลเงินดิจิตอลถือว่าเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็มีความซับซ้อนพอสมควรเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวพวกเราไปถามเพื่อนๆกันดีกว่าว่าเพื่อนๆรู้จักสกุลเงินดิจิตอลกันหรือเปล่าคะ
ไปดูกันเลยครับ คิดโพ
ทีมนักข่าวคิดทันข่าวของเรานะคะ ได้ไปสำรวจเพื่อนๆอายุ 8-12 ปี มาจำนวนหนึ่ง ว่าเพื่อนๆรู้จักสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีหรือไม่ คำตอบที่ได้ส่วนใหญ่คือไม่รู้จักมี 56% ส่วนเพื่อนๆที่รู้จักมี 46%ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เรายังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมกันอีก แต่มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ ที่รู้จักสกุลเงินดิจิตอลกันแล้ว สุดยอดมากๆเลย
โอ้โห มีเพื่อนหลายคนเลยนะครับ ที่ยังไม่รู้จักปุ้มว่าเป็นเรื่องที่ควรศึกษาครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ใช้ในอนาคตก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ส่วนตอนนี้ยังมีคลิปข่าวที่น่าสนใจจากเพื่อนๆทางบ้านและเราอยู่ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยครับ คิดแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับฮานะทีมนักข่าวคิดทันข่าวค่ะ วันนี้นะคะฮานะจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพื่อนๆรู้จัก AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ไหมคะ ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยหลายๆ คนก็คงไม่รู้จักใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าฮานะถามว่ารู้จัก Siri ไหมคะ Hey Siri แบบนี้ไงคะที่เพื่อนๆใช้กันค่ะ หลายๆ คนเนี่ยก็คงร้องออกกันเลยทีเดียว Siri นะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ AI ที่เอามาใช้ค่ะ ตอนนี้นะคะ AI เนี่ยก็นำมาใช้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารค่ะ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็ได้ทำบอทที่ไว้คุยกับนักเรียนโต้ตอบได้ค่ะ แทบจะเหมือนคนเลยทีเดียว จนนักเรียนเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยค่ะว่า คนที่คุยอยู่เนี่ยเป็น AI อนาคตเนี่ยอาจจะมีคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์มาสอนเราแทนคุณครูตอนนี้เลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ฮานะคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคลิปข่าวจากเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็ได้รู้จักกับสกุลเงินดิจิตอลที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆกันเยอะขึ้นเลยค่ะ
ใช่ละครับปื้มว่าในอนาคตสกุลเงินดิจิตอลน่าจะเข้ามามีบทบาทกับเรามากขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาของคิดทันข่าวก็หมดลงแล้วนะครับมาพบกับข่าวของวัยคิดได้ในคิดทันข่าว
มาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 7:50 น.ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS และฝากกดไลค์
กดแชร์
Facebook Page คิดทันข่าวด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้สนุกมากครับ แต่ ผมตื่นเต้นนิดนึงครับ แล้วผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างครับ มันสนุกมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ประสบการณ์ที่ดีก็มาร่วมกับไทย PBS นะครับ